เราใช้เวลา สิบ ปีในการทำยอด สิบ ล้าน มาใช้โปรแกรม PEAK สอง ปี ปีนี้กระโดดมาที่ ยี่สิบ บวกบวก เราเชื่อได้เลยว่าเราใช้โปรแกรม PEAK นี่แหละค่ะ จบจาก ซี เอส การบัญชีค่ะ อตอนนี้เราทำบัญชี แล้วก็งานที่ปรึกษาเราเริ่มต้นจาก เอส เอ็ม อี งานที่ปรึกษาจะมีไซส์ขนาดใหญ่ด้วย ยอดขายหมื่นล้านก็ใช้โปรแกรม PEAK เรานี่แหละค่ะ ตั้งแต่ปีโควิด เรา work from home กันแล้วเราก็จะเปลี่ยนมาใช้โปรแกรม on cloud แบบไหนดี ให้พี่คนโตค่ะเป็นการศึกษาใช้ก่อน แล้วก็ค่อยสอนมาที่น้องค่ะ แล้วน้องก็ทำได้ พอน้องทำได้เสร็จ ลูกค้าเราโตขึ้นเรื่อยๆ ยอดขายเราโตขึ้นจากปีที่แล้ว สิบ ล้านต้นๆ ปีนี้น่าจะ ยี่สิบ ล้านต้นๆ ก็คือโตขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยได้หลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือลดต้นทุนคน ก็คือลูกค้าป้อนข้อมูลเกี่ยวกับซื้อขายใส่เข้าไปในระบบ ส่วนเราเองจะมารีวิว แล้วก็ตรวจงานน้อง ควบคุมการทำงานของน้องพนักงานด้วย เพราะว่าเราใช้โปรแกรมเดียวกัน ด้วยโปรแกรม PEAK อะค่ะ จะเหมาะกับธุรกิจของสำนักงานบัญชี
ฟังก์ชันนำเข้าเอกสาร ก็คือป้อนข้อมูลเข้าไป เขาก็จะลงบันทึกบัญชีพร้อมเปิดเอกสารให้เลย รวมถึงเวลาเชื่อมกับ e-tax invoice ด้วย อันนี้อันชอบมาก ตอนนี้ค่ะเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนักบัญชีทำงานได้มากขึ้นนะคะ ถ้าได้เริ่มแล้วมันจะมี step ต่อไปค่ะ แล้วเราจะรักในสิ่งที่ทำ
ฝากในมุมเจ้าของสำนักงานบัญชี อยากจะให้เจ้าของอะค่ะเปิดใจก่อน เราจะใช้โปรแกรมออนไลน์แล้วนะ เราจะปรับมาใช้เทคโนโลยีแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเทคโนโลยีจะช่วยเราในการทำงาน พอมาเป็น partner PEAK ทำให้เราโตไปพร้อมกับ PEAK เราใช้เวลา สิบ ปีในการกว่าจะถึงไซส์ สิบ ล้านได้ มาใช้โปรแกรม PEAK สอง ปี เราก็ขยับจาก แปด ล้านกว่ามาเป็น สิบห้า ล้าน ปีนี้กระโดดมาที่ ยี่สิบ บวกๆ เราก็เลยเชื่อได้เลยว่าเราใช้โปรแกรม PEAK นี่แหละค่ะ